วันนี้นะครับคุณป้ากับคุณลุงนะฮะมีพระหลวงปู่โต๊ะมาให้ดูนะครับประมาณชุดหนึ่งนี่กล่องหนึ่งอย่างนี้กลมเล็กซื้อเข้า ขายอยู่ มีอยู่2เหรียญ
11,000 11,000
เนื้อทองแดงนะฮะเป็นพระย่อยของหลวงปู่คุณลุงทราบอยู่แล้วราคาเล่นกันหลักพันไม่น่าหนีวันนี้ฮะเพราะฉะนั้นฝากคุณลุงเมตตาด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานนะฮะช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับวิกฤตโควิดนะฮะผมเองก็กักตัวและเก็บตัวไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับปัจจุบันเนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยฮะยังไงฝากเพื่อนๆพี่ FC นะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็เป็นห่วงทุกท่านนะฮะมีพระเครื่องอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดก็เดินทางมาหาผมได้ก็ยินดีดูแลให้นะฮะ วันนี้นะฮะคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะส่งพระมาแต่คุณป้าท่านเนี่ยอยู่ที่อยุธยานะฮะแจ้งผมว่าเนี่ยตอนนี้มีพระอยู่ชุดหนึ่งอยากจะปล่อยเนื่องจากว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เลยคุยไปคุยมาเนี่ยคุณป้าบอกว่าเดินทางเข้ามากรุงเทพไม่สะดวกเดี๋ยวผมจะไปหาคุณป้าแล้วกันแล้วผมจะไปดูว่ามีอะไรเช่าได้บ้างนะฮะก็จะช่วยกันไปนะฮะเอาเป็นว่าในเทปนี้นะฮะเดี๋ยวฝากพี่ FC ทุกท่านติดตามชมแล้วกันวันนี้จะได้อะไรบ้างนะฮะตามไปชมกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะฮะก็มาถึงสถานที่ที่ผมมารับเช่าพระแล้วคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้
เดี๋ยวรอคุณป้ามาก่อน
เห็นมาตั้งหลายปีใน YouTube
จริงเหรอฮะ
ติดตามตลอด
ตอนนี้นะฮะเจอเจ้าของพระทั้งสองท่านแล้วคุณลุงกับคุณป้านะฮะวันนี้นะครับคุณป้ากับคุณลุงนะฮะมีพระหลวงปู่โต๊ะมาให้ดูนะครับประมาณชุดหนึ่งนี่กล่องหนึ่งอย่างนี้นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะจบเท่าไหร่แล้วมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับมาผมไล่เรียงเลยแล้วกันคุณป้าคุณลุงผมจะพูดถึงพระองค์นี้อันนี้เป็นกิบบัวใหญ่ กิบบัวใหญ่เดี๋ยวคุณป้าจดได้เลยนะฮะพระองค์เนี้ยราคาเล่นหากันหมื่นบวกลบพระแบบนี้ผมซื้อเข้าองค์ละ
ค่ะ
8,000
18,000
ส่วนตรงนี้เป็นรูปเหมือนเนี่ยราคาเล่นหากันหมื่นกว่าถึง 20,000 องค์นี้ผม ซื้อคุณป้าให้ 15,000 ราคาที่ซื้อขายกันเลยโอเคนะฮะคุณป้าจดได้เลยฮะต่อไปนะฮะจะเป็นเหรียญทั้งหมดเนี่ยที่เท่าที่ผมดูเนี่ยจะมี 1 2 3 4 5 6 อันนี้ 45,000นะฮะ
แล้วว่า 50,000ก็ไม่ได้
คืออย่างที่บอกไปว่าราคาที่แจ้งไปเนี่ยเป็นราคาที่มีการซื้อขายกันพระบางองค์อาจจะมีจมูกโดนบ้างบางทีเขาปั๊มเยอะๆแล้วมันก็ไปขูดขีดกัน
อ่ะ 45,000 45,000นะ
ทำให้บางองค์สวยบ้างบางองค์ไม่สวยอย่างชุดนี้ก็จะคล้ากันไปขอบพระคุณมากๆครับ
4-5 ปีได้ป่ะที่
เคยเห็นมาอยุธยาที
อะไรนะฮะ
คุณเอ็มนี่อยู่ลงใน YouTube ที่4 ปีได้ป่ะ
ก็ทำ YouTube ประมาณ4 ปี 5 ปีครับ
นะ ผมว่าเรานี้ผมก็ตามมาเรื่อยๆ
ครับ
เพิ่งจะมา
ว่า
ดังๆมาตอน2-3 ปีที่ผ่านมา
เออเออสอง
ก็จริงๆต้องขอบคุณ คุณป้าครับที่ติดตามผมนะฮะ
ติดตามมาตลอด
ครับ ขอบคุณมากครับอันนี้เป็นเนื้อนวะ
อ่ะ
เสมา17นวะกับดำเหรียญนี้เล่นหากันตั้งแต่ 15,000 ถึง 20,000 ขึ้นสภาพสวยๆข้ามหมื่นอย่างนี้แล้วกัน 45,000 ผมบวกอีก 15,000 ได้ไหมฮะเป็นทั้งหมด 60,000 โอเคเรียบร้อยนะฮะชุดนี้จบไปละ
อืมอืม เออ60,000 อ่ะ
Okay.
ต่อไปนะฮะ พระรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นปิดตารุ่นเกตมงคลอันเนี้ยสร้างปี 2524 หลวงปู่ท่านมรณะไปแล้วอันนี้อาจจะยังไม่ทันหลวงปู่
เออ
ต่อไปนะฮะ เหรียญหันข้างสร้างโรงเรียนนะฮะ เหรียญนี้ผมขายไม่ข้าม 5,000 อยู่แล้วซื้อราคากลางๆอยู่ 3-4,000 เหรียญนี้ผมขอ 3,000 ได้ไหมฮะ
เขาก็ถูกไป
เหรียญนี้ผมขายไม่ข้าม 5,000 บางทีผมขาย
อืม
3,900 ขาย 4,900 ถ้าขอ
เอามา4,000แล้วกัน
4,000 เนี่ย3เหรียญเนี่ย 21,000 บวก 4,000 อันนี้เป็น 25,000 อันนี้เพราะว่าเหรียญนี้บางเหรียญเนี่ยเขาจะมีผิวเปิดบ้างก็เป็น4เหรียญนี้จะเป็น
เท่าไหร่นะ 25,000
25,000 เดี๋ยวผมแยกไว้ โอเคนะฮะต่อไปนะฮะ
จ้า
เหรียญกลมเล็กมากลมเล็กซื้อเข้า 4,000 ขายอยู่ 6,000 บวกลบมีอยู่2เหรียญ
10,000 10,000
คุณป้าต้องให้ผมแล้วฮะ
แบ่งกันคุณเอ็มมั่งเรามั่ง
อ่ะคุณป้าครับ เหรียญพวกเนี้ยขายได้เหรียญละ1,000 4 3 12 12เนี่ยอันเนี้ยเหรียญละ 1,000 เป็น 14,000 โอเคไหมคุณป้าฝากคุณลุงเมตตาด้วยแล้วกัน
เอาชุดนี้14,000
โอเคครับผมขอบพระคุณฮะต่อไปนะครับเหรียญกลมใหญ่เนี่ยมันจะมีสวยองค์หนึ่งไม่สวยองค์หนึ่งเนาะ4เหรียญเนี่ยผมขอ 20,000 4เหรียญเนี่ยผมขอ 20,000
ถูกมากถูกมาก
เนื้อทองแดงนะฮะเป็นพระย่อยของหลวงปู่คุณลุงทราบอยู่แล้วราคาเล่นกันหลักพันไม่น่าหนีวันนี้ฮะเพราะฉะนั้นราคานี้ไม่ถูกแล้วคุณป้า
อ่ะโอเค
เหรียญนี้
วัดโคนอน
หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี2515ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ก็เล่นกันแล้ว
เหรียญนี้เล่นกันครับแต่เหรียญนี้หลักพันนะฮะ ถ้าผมซื้อเหรียญละ 1,500 ถ้าขายผมซื้อถ้าไม่ขายไม่เป็นไร
อืมเออ
เก็บ
อ่ะ
เก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อนไหม
เก็บไว้ก่อนก็ได้ฮะองค์นี้เป็นสมเด็จเนื้อตะกั่วนะฮะแบบนี้ราคาเล่นหากัน 5,000 บวกลบ องค์นี้ผมขอ 4,000 แล้วกัน ให้ผมเถอะ คุณลุงเขาทราบดีอยู่แล้วว่าทุกองค์เนี่ยผมตีราคาเป็นธรรมไม่นั้นคุณลุงเขาไม่ให้แน่นอน
อ่ะ
เห็นไหมฮะ
อ่ะ
โอเคครับจ่ายตังค์ฮะ เรียบร้อยนะครับผมก็ทำราคาให้คุณป้าคุณลุงเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีพระย่อยๆของหลวงปู่โต๊ะนะฮะซึ่งอย่างที่แจ้งไปว่าขอให้มีพระแท้นะฮะมีพระที่ทันท่านนะฮะผมก็ยินดีรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะวันนี้ก็มาอยุธยานะฮะแล้วก็มาเช่าพระคุณป้าคุณลุงนะฮะ คุณป้าครับจิ้มตัวเลขมาเลยฮะ
8,000 15,000 60,000
ครับ
25,000 14,000 24,000
ครับตัวเลขที่ได้นะฮะทั้งหมดชุดนี้นะฮะก็ซื้อคุณป้าคุณลุงนะฮะไป 146,000 นะฮะพอดีช่วงนี้โควิดนะฮะผมก็อาจจะไม่ได้เอาเงินสดมา
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตเป็นโอนตังได้ไหมฮะ
ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ
ครับงั้นผมคุณป้าเขียนเลขบัญชีมาให้ผมนะฮะ
00
เรียบร้อยคุณป้าเดี๋ยวผมโอนให้นะฮะ อ่ะฝากคุณป้าดูนะฮะ
มาแล้ว
ค่ะค่ะได้
โอเคฮะ มีพระตอนนี้ชั่วโมงนี้ช่วยได้
ช่วยได้เยอะ
แล้วตอนนี้พระอย่างเงี้ยที่คุณลุงซื้ออันเมื่อก่อนอาจจะไม่กี่บาทแต่ตอนนี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นไง
แต่ก่อนนี้ผมแจกเลย
ใช่ครับคุณลุง
ผมซื้อแจกพวกเซลล์เนี่ย
ผมถึงบอกว่าชั่วโมงนี้เป็นช่วงที่น่าปล่อยมากเอาเงินเนี่ยมาทำธุรกิจของเราให้มันดีขึ้นมานี่แหละฮะคือพุทธคุณของพระหลวงปู่โต๊ะ
ใช่ใช่
ท่านบอกว่าวันหนึ่งพระท่านจะมีมูลค่าใครที่ศรัทธาท่านและเก็บพระท่านไว้จะได้ประโยชน์ตรงนี้มากๆเลยครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็เดินทางมาที่อยุธยานะฮะก็ต้องขอบคุณคุณป้านะครับขอบคุณคุณลุงนะฮะที่เมตตานะครับแบ่งพระชุดนี้ให้ผมเนี่ยไปแบ่งปันนะฮะแล้วก็ไปทำกำไรต่อนะฮะต้องขอบคุณมากๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะฮะอยากปล่อยให้ผมเช่าบูชาก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะที่ LINE @เอ็มหัตถ์เทพนะฮะผมก็ยังคงยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะหรืออยู่กรุงเทพนะฮะสามารถเดินทางไปได้ที่ร้านเอ็มหัตถ์เทพนะฮะตั้งอยู่ตรงโครงการเดอะบริติชนะฮะตรงเส้นกลาพฤกษ์นะฮะก็ยินดีดูแลทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับคุณป้าขอบคุณครับคุณลุงครับโอเคครับแล้วเจอกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ